สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องศรายุทธแทรกเตอร์นะครับผมครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาดูรถแทรกเตอร์ยันมาร์สามสิบห้าแรงครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อป TLX นะครับผมครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันก่อนเลยครับ ครับคันนี้ก็เครื่องเกียร์ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมคันนี้ครับเครื่องน้ำไม่ดันนะครับไอไม่พ่นแล้วก็ท่อนเกียร์ท่อนท้ายนะครับแห้งสนิทเลยนะผมสำหรับสีนะครับยังเป็นสีเดิมทั้งหมดนะครับทั้งบอดี้ทั้งภายในตัวรถนะครับยังเป็นสีเดิมครับผมครับกระทะล้อสีเดิมครับเฟรมสีเดิม เครื่องเกียร์ท้ายสีเดิมครับอุปกรณ์คันนี้ก็จะให้มาสองชิ้นนะครับเป็นดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนหลังนะครับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับผมรถอยู่ที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านใดสนใจหรืออยากมาทดลองขับนะครับก็ติดต่อเบอร์ที่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ